บล็อกกระแทกตัวนี้วิธีการใช้งานเริ่มต้นเราเพียงแค่ใส่แบตเข้าไปก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ แล้วก็ใส่หัวบล็อกเข้าไป โอเคครับ ตัวนี้ถ้าเราขันเข้าเราก็จะปลดมาที่ฝั่งนี้นะครับ มาที่ฝั่งนี้ วิธีการสังเกตง่ายๆ ถ้าขันเข้าตรงนี้จะมีสีนะครับ จะมีสีขึ้นที่เลขหนึ่ง สอง สามนะครับ สักเลขหนึ่งตัวนี้ แล้วก็ขันออกก็คือ เอ่อจะไม่มีแสงไฟหรือว่าอาจจะมีแสงไฟขึ้นที่จุดเล็กๆตรงนี้นะครับ โอเค มาเรามาดูกันว่าโหมดแต่ละโหมดทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือถ้าโหมดขันเข้าเนี่ยมันจะสามารถปรับระดับความแรงได้ถึงสามระดับนะครับ ก็คืออันนี้ระดับสามนะครับ ระดับสอง แล้วก็ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าฟังเสียงกันดีๆ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ถ้าเป็นโหมดขันออกนะครับ ก็มันจะมีอยู่สองโหมดก็คือโหมดขันขันออกยาวๆเลยกับโหมดขันแบบกันน็อตตกนะครับ ก็คือกดอีกรอบหนึ่งให้ไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ก็คือรอบเนี่ยมันจะหมุนเมื่อน็อตหลุดออกมาแล้วน็อตจะไม่กระเด็นออก หรือว่าน็อตจะจะไม่ไม่ตกออกจากเกลียวนะครับ โอเค โอเค ก็ของวิธีการใช้งานของ OSID แปดสามสอง ก็มีประมาณนี้นะครับ